เพราะอาชีพหลักของเราในทุกวันคือนักเรียนในห้องเรียนที่เรียกว่าโลก เราเชื่อว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่เรายังไม่รู้และรอให้พบเจอ เพื่อนำมาแต่งเติมในแบบสร้างเสริมประสบการณ์ของชีวิตต่อไปไม่รู้จบครับ ตัวเราเท่าที่รู้ Podcast
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมตู้ศิวัตรกับตัวเราเท่าที่รู้ อี พี ที่ สี่สิบสาม จะมาชวนคุยถึงข้อเท็จจริงครับ เกี่ยวกับอายุขัยของมนุษย์ เมื่อตอนผมเป็นเด็กเนี่ย ผมเคยได้รับ การบอกเล่าเนาะถึงชุดความคิดนึงว่า สมัยนั้นเนี่ย รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดเนี่ย มีอายุขัยที่มันยืนยาวกว่าเรานะครับ พวกท่านเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ยืนยาวถึง แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี หรือ หนึ่งร้อย ปี แต่ถ้าย้อนกลับไปนานกว่านั้นเนี่ย เป็นพันเป็นหมื่นปีเนี่ย สมัยที่มนุษย์เนี่ย ยังใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติเลยเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยอาจจะมีอายุขัยเนี่ยได้ถึง ร้อยสองร้อย ปีนะครับ โดยที่มีร่างกายที่แข็งแรงกำยำนะ แล้วก็ตัวสูงใหญ่กว่ามนุษย์เราในปัจจุบันนะครับ ที่อ่อนแอซะเหลือเกินนะ ทำอะไรก็ไม่ได้เลย ผมเคยเชื่ออย่างนั้นมาตลอดนะ อ่า เพราะมันเป็นชุดความคิดที่เขาก็ยกมาแหละว่าที่เราอายุสั้นลงทุกวันนี้ในในปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าเราโฟกัสกับความเจริญของเศรษฐกิจมากเกินไปนะครับ ทำอุตสาหกรรมมากเกินไป โดยที่ลืมนึกถึงสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ว่าจะเป็น โลกร้อนนะครับ มลพิษทางอากาศนะครับ แล้วก็ การกินอาหารที่มันปรุงแต่งที่มันมาจากโรงงานเนี่ย เลยทำให้ชีวิตเราเนี่ยห่างไกลจากธรรมชาติ พอมันมีธรรมชาติเนี่ย เราก็อายุสั้นลง ซึ่งจริงๆมันก็เป็นความจริงนะครับ แต่มันเป็นความจริงแค่แง่เดียวครับจริงอยู่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้ให้เราตายเร็วขึ้นนะ แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าชีวิตมนุษย์เราเนี่ยในอดีตย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปี ร้อย ปี หรือพันปีก่อนเนี่ย เขาไม่ได้มีอายุยืนยาวขนาดนั้นครับ อ่ะ ลองกลับไปที่บริบทแรกก่อนเลยละกัน ถ้าย้อนกลับไปเป็นหลักพันหลักหมื่นปีเนี่ย ที่เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยอาศัยอยู่ในธรรมชาติท่ามกลางธรรมชาติเนาะ แล้วมีอายุยืนยาวมากๆเนี่ย ผมถามนิดนึง ณ ตอนนั้นน่ะ เราอะไม่มีสังคมนะ ไม่มีกฎหมายนะ เราอยู่กันเป็นกลุ่ม เป็นหมู่ เป็นเผ่า และเมื่อเผ่ากับเผ่า ต่างเผ่ามาเจอกันเนี่ย สิ่งที่เขาทำคืออะไรครับ ฆ่าฟันกันนะครับ เพื่อแย่งชิงพื้นที่ เพื่อแย่งชิงอาหารนะครับ การเข้าถึงอาหารของมนุษย์ในยุคที่เรายังเป็นพรานป่าเนี่ย เราต้องจับกลุ่มกัน สร้างอาวุธขึ้นมา แล้วก็ไปล่าสัตว์ใหญ่ ล่าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้ก็ได้กิน ไม่ได้ก็ไม่ได้กิน การล่าก็มีความเสี่ยงนะครับ อาจจะตายเพราะโดนสัตว์ที่ดุร้ายกว่าโจมตี หรืออาจจะตายเพราะออกแรงมากเกินไปจนหมดแรงอดนะครับ อดอาหารมากเกินไป การจะทานผลไม้สุกๆเนี่ยก็ต้องแย่งนะครับ แย่งกับพวกค้างคาว พวกลิง พวกกระรอก การนอนครับ ก็ต้องนอนในถ้ำ นอนกลางดิน กินกลางทราย นอนถามว่านอนหลับสนิทไหม ผมว่าก็หลับไม่สนิทหรอก เพราะว่า ก็ต้องคอยระแวดระวังเนาะว่าจะมีสัตว์ที่ดุร้ายเนี่ยมาโจมตีพวกเขาตอนกลางคืนหรือเปล่า เนี่ยครับคือคำถามที่อยากจะให้คุณผู้ฟังมาชวนคิดกันว่า การที่สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมในสภาพสภาวะแบบนั้นอะที่เข้าไม่ถึงอาหาร หาของก็หากินยากนะครับ เจอเผ่าอื่นก็ต้องรบราฆ่าฟันกัน นอนก็นอนหลับไม่สนิท แล้ววันนึงถ้าตื่นมาแล้วพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไร้ซึ่งความสามารถนะครับ ไม่สามารถทำประโยชน์ต่อเผ่าได้เนี่ย ก็อาจจะโดนฆ่าทิ้งเอาดื้อๆเลย เพื่อเป็นการประหยัดอาหารที่หาได้นะครับ ถามว่าในบริบทแบบเนี้ย เราจะมีอายุยืนเป็นร้อยปีหรอ ผมว่า <laughs> มันน่าจะสั้นมากๆเลยนะ สั้นเท่าไหร่ไม่รู้ครับ ไม่ได้มีตัวเลขบอกมา แต่ผมคิดว่ามัน มันไม่น่า มันไม่น่ายาวยืนยาวนักหรอกนะครับ แล้วถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก สี่ร้อย ห้าร้อย ปีก่อนเนี่ย คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า อายุเฉลี่ยของมนุษย์ณตอนนั้นเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะครับ น่าแปลกใจไหม มันไม่ใช่แบบเป็นหลักร้อยปีอย่าง อย่างที่คนบางคนเคยบอกมา วันนี้นะครับผมก็เลยทำเป็นปัจจัยต่างๆ ห้า ข้อนะครับ ที่จะมาอธิบายว่า เออ ทำไมคนในอดีตเนี่ยถึงมีอายุสั้นมากกว่าเรานะครับ เป็นข้อเท็จจริงที่มาหักล้างกับความเชื่อนะครับ ที่ผมเนี่ยเคยเชื่อมาก่อน อันดับแรกครับ มันก็คือโรคระบาดนั่นเอง โรคระบาดใหญ่ๆเนี่ยเคยเกิดขึ้นไม่รู้กี่สิบครั้งแล้วนะครับ หรืออาจจะเป็นร้อยครั้งแล้วก็ได้มั้งตั้งแต่มีประวัติศาสตร์ของมนุษย์ขึ้นมานะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยที่มันร้ายกว่านั้นนะก็คือว่าเมื่อเกิดโรคระบาดขึ้นอ่ะ เรามองว่ามันคือการลงโทษจากพระเจ้าเว้ย <laughs> เออ มันคือการลงโทษจากพระเจ้า ฉะนั้นเราจะไม่ต่อสู้กับมันเลย เราจะก้มหน้าก้มตายอมรับกับสิ่งที่พระเจ้ากระทำนะ เพราะคิดว่าเราคงคิดว่าเรา เรา เราอาจจะทำผิดอะไรบางอย่าง แล้วพระเจ้าไม่พอใจเนี่ย ก็เลยสร้างโรคระบาดนี้ขึ้นมานะครับ การเกิดขึ้นของโรคระบาดในอดีตเนี่ย มันรุนแรงขนาดที่ว่าบางครั้งนะครับ มันทำให้จักรวรรดิ ตอนนั้นอาจจะยังไม่มีประเทศเนาะ จักรวรรดิทั้งจักรวรรดิเนี่ยอาจจะมีคนเป็น เป็นล้านคนเนี่ยล่มสลายไปเลยนะครับ ก็คือตายทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย เพราะไม่ได้มีการหาทางแก้ไขเนาะ ไม่ได้มีการรักษานะครับ ถัดมานะครับ ก็จะมีโรคระบาดหนักๆที่มันส่งผลกระทบกับคนทั้งโลกเลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าใกล้ๆเนี่ยก็มี ไข้หวัดสเปนครับเมื่อปีหนึ่งเก้าหนึ่งแปดก็สักสักร้อยปีที่แล้วเนาะค่าค่าชีวิตคนไปถึงห้าสิบล้านคนนะครับทั่วทั่วโลกทั่วโลกนะครับ เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าโรคระบาดในปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากว่าเรามีองค์ความรู้เนาะ มากขึ้นนะครับ รู้วิธีรับมือกับกับมันมากขึ้นมีการตั้งศูนย์วิจัยนะครับที่ทำ หน้าที่หาความรู้เกี่ยวกับโรคระบาดโดยตรงเนี่ยมันทำให้ความเสียหายนะครับ กับการระบาดแต่ละครั้งเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆก็เลยทำให้อายุขัยของเราเนี่ยครับมากขึ้น ข้อแรกนะครับคือโรคระบาดข้อสองครับคือสงครามนะครับในอดีตครับ สงครามคือการฆ่าฟัน เราใช้อำนาจนะครับใช้กำลังพลที่มากกว่าเข้ายึดพื้นที่เข้ายึดอาหาร เข้ายึดอะไรก็ตามที่เราอยากได้ ยึดด้วยอะไรยึดด้วยกำลังคนยึดด้วยรถถังยึดด้วยดาบด้วยปืนด้วยเรือเรือดำน้ำด้วยเครื่องบินด้วยขีปนาวุธอะไรก็แล้วแต่ เราใช้กำลังเพื่อแย่งชิงมันมานะครับเราเอาชนะฝั่งตรงข้ามด้วยความกลัวและความสูญเสีย มันเป็นความ มันเป็นชัยชนะเนาะบนซากปรักหักพัง เราจะเห็นได้ว่าสงคราม ในอดีตเนาะสงคราม whatever ต่างๆนานาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยที่ฆ่าชีวิตคนเป็นหลักล้านคนอ่ะในปัจจุบันมันไม่มีแล้วนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยจะเหลือแต่สงครามเย็นสงครามทางการค้าเนาะ คือทุกวันนี้เนี่ยการที่คุณจะไป ยิงใครเนี่ยจะไปฆ่าใครเนี่ยมันมันมีกฎหมายนะมันมีสื่อมีโซเชียลโซเชียลมีเดียต่างๆที่ที่ทำให้คุณไม่สามารถจะทำอะไรก็ทำได้แล้วอ่ะอาจจะด้วยเรื่องของ บรรทัดฐานค่านิยมนะครับของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปดังนั้น เราไม่ได้มีสงครามที่จะทำให้เรา อ่าสูญเสีย ประชากรอ่ะเป็นจำนวนมากๆแบบนั้นอีกแล้วดูอย่างในปัจจุบันสิครับว่าเนี่ยเราเจอกับสภาวะโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับที่มันรุนแรงมากๆหลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องที่รุนแรงที่สุดในรอบแบบหลายสิบปีหลายร้อยปีนะครับ แต่ถามว่าณวันนี้เนี่ยที่เราต้องอยู่บ้านกันที่เราตกงานกันที่เราไม่มีรายได้เนี่ยแล้วเราเครียดกันมากเลยเนี่ยแต่อย่างน้อยอ่ะ เราก็ยังมีชีวิตอยู่ปะวะใช่ไหมมันไม่ใช่สงครามที่แบบว่าอยู่ดีๆมีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านคุณแล้วก็ เอาลูกกระสุนมายัดเข้าไปที่กะโหลกของคุณอะนะครับหนักหนาแค่ไหนเราก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับโอเคข้อที่สามครับ มันคือเรื่องของการเข้าถึงอาหารและน้ำสะอาด ในยุคของ สงครามนะครับหรือในอดีตเนี่ย อาหารมันเป็นสิ่งที่ขาดแคลนมากๆนะทั้งอาหารและน้ำสะอาดเนี่ย คือทุกวันนี้เนี่ย เขาบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้มีความจนในเรื่องของของการเข้าถึงอาหารแล้วนะ ถ้าเราจนเนี่ยคือเราจนในเรื่องของ การเข้าสังคมมากกว่า คุณอาจจะไม่ได้มีเงินไปซื้อรถหรู อาจจะไม่ได้มีเงินไปซื้อบ้านซื้อเสื้อผ้าแพงแต่ว่าทุกวันนี้เราสามารถหาของกินเพื่อกินได้ง่ายๆแล้วนะครับ มันไม่ได้ลำบากแร้นแค้นเหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าโอ้โห การจะหาขนมปังสักก้อนนึงหรือน้ำสะอาดสักแก้วนึงเนี่ย มันแทบเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย นะครับ ยิ่งในสภาวะที่แบบว่า สภาวะสงครามเนาะ หรือสมมุติคุณเกิดมาอยู่ในชนชั้นทาสอย่างเงี้ย คุณต้องใช้แรงงานหนัก แล้วคุณก็ ไม่มีจะกินอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ เราหมดยุคนั้นไปแล้วนะครับ การเข้าถึงอาหารและน้ำสะอาดเนี่ยทำให้ อ่า เราอายุยืนขึ้นก็แน่แหละ มันก็พูดเหมือนกับกับปัจจุบันเนาะ ก็คือเรามีกินทุกมื้อนะครับ เราได้รับสารอาหารครบถ้วนอ่ะ เรามีน้ำที่สะอาดกินอ่ะ มันก็เลยทำให้อายุเฉลี่ยของเราเนี่ยดีขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ ข้อสี่ครับ ก็คือเรื่องของมลภาวะและสุขอนามัย อาจริงอยู่ทุกวันนี้ยังมีปัญหาเรื่องมลภาวะอยู่ แต่ผมว่ามันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ ลองมองย้อนกลับไปช่วง ปฏิวัติอุตสาหกรรมอย่างเงี้ย มันมีการใช้พลังงานถ่านหินเนาะ พลังงานน้ำมันที่ มันสร้างมลภาวะให้กับโลก มีอุตสาหกรรมหนักต่างๆนะครับ ที่ทำให้ มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ ณ วันนี้เนี่ย ผมคิดว่าการทำธุรกิจที่ ต้องเอื้อกับสิ่งแวดล้อมที่ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมอ่ะ มันกลายเป็นบรรทัดฐานหลัก ของโลกนี้ไปละ คือถ้าทุกวันนี้คุณยังสร้างมลภาวะให้กับโลกอยู่อ่ะ คุณจะโดนแบนโดยปริยายโดยผู้บริโภคเว้ย ดังนั้น มลภาวะของโลกเนี่ย ไอ้เรื่อง global warming อะไรต่างๆมากมายเนี่ย มันจะดีขึ้นในอนาคตอันใกล้แน่นอนนะครับ แล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่า วิธีคิดของเราเนาะ ของคนทั้งโลกเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้ว เรามาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของสุขอนามัยครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย เราไม่มีหรอก กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ ขนาดการเข้าห้องน้ำอ่ะ เรายังเข้าแบบ ไม่ถูกสุขอนามัยเลยใช่ไหม มันจะมีแบบ ส้วมซึมป่ะ ที่ส้วมแบบขุดหลุมเอย หรือว่าอะไรเอย กระดาษชำระก็ไม่มี แล้วสาเหตุของการเกิดโรคระบาดร้ายแรงหลายๆครั้งในอดีตนะ มันเกิดจากการที่อย่างนี้แหละ มันเป็นโรคระบาดที่ติดต่อทางอุจจาระปัสสาวะนะครับ แล้วก็ล้างมือไม่สะอาดกัน เขาไปติดไปทำอาหงทำอาหารเนาะ บางทีมี spreader คนเดียว มีผู้ติดเชื้อคนเดียวเนี่ย ก็ทำให้คนติด โรคเนี้ยไปทั้งทั้งหมู่บ้านเลยก็เป็นได้นะครับ ทุกวันนี้ครับเรามีเรื่องของการรักษาความสะอาดแล้ว มีอ่า มีสุขอนามัยที่ดีนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มันก็เลยทำให้ ชีวิตของเรานะครับยืนยาวขึ้น แล้วก็มาถึงข้อห้าครับ ก็คือพระเอกของเรานั่นเอง ก็คือ วิทยาการทางการแพทย์ครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ย เด็กเกิดใหม่หนึ่งคนเนี่ย อัตราการรอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้มีวิธีการทำคลอดที่มันที่มันล้ำสมัยเหมือนทุกวันนี้เนาะ ถ้าอย่างง่ายๆในสังคมไทยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตำนานผีตายโหงวะที่เราได้ยินกันเยอะมากๆเลยก็คือเหมือนเมื่อก่อนเนาะเราคลอดลูกโดยใช้หมอตำแยใช่ไหมครับ แล้วก็อัตราการตายของผู้หญิงท้องแก่เนี่ยมันก็คลอดลูกแล้วตายก็เยอะแล้วกลายเป็นผีตายโหงนะครับ มันก็เป็นการบอกเล่าที่ ที่ทำให้เห็นภาพเลยว่าเออเมื่อก่อนการคลอดลูกหนึ่งคนอ่ะมันเสี่ยงนะเสี่ยงทั้งตัวเด็กที่เกิดออกมาด้วยว่าจะรอดหรือเปล่าแล้วก็เสี่ยงทั้งตัวคนที่เป็นแม่ด้วยว่าจะรอดหรือเปล่านะครับทุกวันนี้โห เราสามารถผ่าตัดคลอดได้โดยที่แบบ ไม่มีแผลเป็นอ่ะแล้วก็ไม่เจ็บเลยอ่ะ เด็กออกมาก็เข้าตู้อบเนาะมีการเช็ค สุขภาพให้มีอาการป่วยอะไรหรือเปล่าต้องฉีดวัคซีนตัวไหนไหมออกมามีคุณภาพชีวิตที่ดีมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับ แล้วก็อีกแง่นึงครับเรื่องของการรักษาโรคหรือการผ่าตัดต่างๆสมัยก่อนที่วิทยาการทางการแพทย์ไม่ดีเนี่ย การที่มีโรคอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยไอยาที่เราใช้วัคซีนที่เราใช้เนี่ยมันจะรักษาได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหลายๆครั้งต้องใช้เวลาถึงหลายสิบปีในการคิดค้นยาสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อมาสู้กับโรคสักโรคหนึ่งหรือการผ่าตัดครับ ในสมัยก่อนเนี่ยมันร้ายแรงขนาดที่ว่า ยุคที่ยังไม่มียาชาหรือยาสลบอ่ะ การที่ต้องผ่าตัดหรือตัดแขนตัดขามันต้องตัดแบบนั้นเลยนะเว้ยเอาเอาเลื่อยมาเลื่อยอ่ะ <laughs> เลื่อยเนื้อคุณอ่ะเลื่อยผ่านกระดูกคุณอ่ะฉะนั้นอ่ะคนที่รับการผ่าตัดในช่วงนั้นอ่ะ โหโอกาสรอดมันกี่เปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ฟังลองนึกภาพดิใช่ป่ะคุณเจ็บอยู่แล้วอ่ะคุณต้องมาทนกับความเจ็บคุณต้องเสียเลือดอีกไม่รู้ต้องเท่าไหร่ใช่ไหมครับดังนั้นครับไอ้วิทยาการทางการแพทย์ที่มันพัฒนาไปทุกวันนี้เนี่ยมันทำให้เราแบบ <coughs> การการป่วยไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วอะแค่ว่าเรา เอ่อ มีมีเงินพอในระดับหนึ่งเนาะเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้เนี่ยโอกาสรอดเราก็เยอะมากๆนะครับก็เนี่ยครับคือห้าปัจจัยนะครับที่ทำให้ อ่า ชีวิตชีวิตค่าเฉลี่ยของ ของชีวิตมนุษย์เนี่ยมันยาวขึ้นนะครับอันแรกคือโรคระบาดสองคือสงคราม สามก็คือการเข้าถึงอาหารและน้ำสะอาดสี่ก็คือมลภาวะสุขอนามัยแล้วก็ห้าครับ วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับ พูดถึงปัจจุบันนะครับณปีสองพันยี่สิบเนี่ย อายุเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยอายุขัยของมนุษย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าปีนะครับเจ็ดสิบห้าปี ถือว่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับเขาบอกว่า คนที่เกิด ในช่วง ช่วงปัจจุบันเนี่ยจะมีอายุเฉลี่ย ยาวนานกว่าคนที่เกิดเมื่อสักประมาณยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยถึงเจ็ดปีเลยนะ อ่าถึงเจ็ดปีนะหมายถึงว่าสมมติถ้าเป็นอ่ะผมใช่ไหมผมอายุสามสิบ สมมติถ้าเกิดผมมีอายุขัยประมาณสักเจ็ดสิบปีเนี่ยคนที่เกิดช้ากว่าผมประมาณยี่สิบปีเนี่ยเขาจะอยู่ได้ถึงเจ็ดสิบเจ็ดปีอย่างเงี้ยครับผม แล้ว <coughs> โอเค ที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปเนี่ยที่บอกว่า ไอการ บริโภคอาหารที่ไม่ดีหรือมลพิษต่างๆเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์กับชีวิตเราจริงไหมก็เรามันก็คือความจริงในแง่หนึ่งนะครับผมเราก็ลองมาดูกันนะครับว่ามันมีสาเหตุสำคัญอะไรบ้างครับที่ทำให้อายุขัยเฉลี่ยของเราเนี่ยสั้นลงนะครับอันนี้หน่วยจะเป็นเดือนนะครับเขาบอกว่าข้อแรกนะครับมันคือการ เลือกบริโภคอาหารครับ การบริโภคอาหารที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยอายุสั้นลงถึงสามสิบสองเดือนนะ สามสิบสองเดือนอันนี้คือสาเหตุอันดับหนึ่งเลยนะครับ เราต้อง อย่ายึดติด อย่าไปติดกับดักกับของที่มันอ้วนๆอ่ะของที่มัน หวานๆที่มันเค็มๆที่มันมันๆของที่มันพอเสร็จเยอะๆนะครับมีน้ำตาลเยอะๆมีสารเคมีเยอะๆมีโซเดียมเยอะเนี่ยไอการกินอะไรที่มันตามใจปากมากเกินไปเนี่ยครับมันจะทำให้เราอายุสั้นลงอย่างน่าใจหายนะเขาบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยคนที่ตายอ่ะเพราะเป็นโรคอ้วนอ่ะมันมากกว่าคนที่ตายเพราะขาดอาหารอีกนะ คือทุกวันนี้เราเราเข้าถึงอาหารได้ ได้สบายๆแล้วเว้ยแต่พอเข้าถึงแล้วเนี่ยเราดันเลือกกินไม่เป็นอ่ะฉะนั้นครับการที่คุณกินอาหารที่มัน ที่มันดีกับสุขภาพไม่ต้องเฮลตี้จ๋านะแต่ว่าคุณดูฉลากมันหน่อยเนาะมันมันมันเป็นของที่แบบมีประโยชน์หรือเปล่านะครับเลือกกินผักกินวิตามินนะครับกินอาหารที่มันครบห้าหมู่อ่ะแค่นี้แหละมันจะทำให้คุณมีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะครับข้อสองครับ เขาบอกว่าโรคมะเร็งนะครับ ทำให้อายุเฉลี่ยของเราเนี่ย หายไปถึงยี่สิบแปดเดือนนะครับโรคมะเร็งก็มาจากหลายสาเหตุถูกต้องไหมครับ มันมาตั้งแต่เรื่องของคุณกินยังไง คุณใช้ชีวิตยังไง คุณ ออกแดดมากแค่ไหนคุณนอนพอหรือเปล่าคุณเครียดหรือเปล่านะครับอันนี้มันก็อยู่มันพูดถึง ความ พูดถึงคุณภาพชีวิตอะพูดถึง awareness ในการใช้ชีวิตสติในการใช้ชีวิตของเราอะถ้าเราใช้ชีวิตที่มัน healthy นะครับที่มันดีอะนอนให้พอกินให้อิ่ม อ่า อย่าไปเครียดมากเนี่ยมันก็ทำให้คุณห่างไกลจากโรคมะเร็งนะและทำให้ชีวิตของคุณยืนยาวขึ้นข้อสามนะครับ การสูบบุหรี่ครับการสูบบุหรี่การสูบใบยาสูบเนี่ยทำให้คุณอายุสั้นลงถึงยี่สิบสองเดือนดังนั้นครับณวันนี้นะครับถ้าใคร ยังสูบบุหรี่อยู่นะครับ ผมด้วยแหละเออผมขอโทษ <laughs> ก็ถ้าอยากอายุยืนยาวขึ้นนะครับก็เลิกซะครับเลิกบุหรี่ซะเลิกบุหรี่เลิกเหล้านะครับ ข้อที่สี่ครับ ก็คือมลพิษทางอากาศนะครับทำให้คุณอายุสั้นลงถึงยี่สิบเดือนดังนั้นนะครับ อันเนี้ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแหละเรื่องของมลภาวะต่างๆที่ผมได้พูดเกริ่นไปแล้วแต่ตอนนี้สิ่งที่เราพอจะสามารถแก้ไขได้ก็คือ เวลาออกจากบ้านนะครับก็ หัดใส่ ผ้าปิดปากให้มันชินนะครับ เพื่อนผมบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เขาใส่ไอ้ไอ้แมสเนี่ยจนชินนะ ผมมองว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ในประเทศไทยอ่ะการใส่แมสดูเป็นเรื่องตลก มันมันจะดูแบบเฮ้ยดูอนามัยจังวะอะไรเงี้ย แต่พอมันเกิดวิกฤตโควิดอ่ะผมคิดว่าหลังจากนี้พฤติกรรมของคนมันจะเปลี่ยนไปแล้วเว้ย การออกจากบ้านแล้วใส่แมสเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องปกติ เออ มันจะกลายเป็นครั้งที่แบบว่า เออ โอเค คุณเป็นคนแบบ ใส่ใจสุขภาพอ่ะ มันดูไม่ใช่เรื่องที่มันเวอร์แล้วกับการที่เราจะใส่ผ้าปิดปากออกจากบ้านนะครับผม โอเค ข้อที่ห้าครับ เขาพูดถึงอ่าสสารที่มีอนุภาคเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนนะครับ ก็พวกฝุ่นต่างๆ พวก พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเงี้ย มันจะทำให้อายุเฉลี่ยเนี่ยลดลงถึง สิบสอง เดือนนะครับ เรื่องพวกนี้ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ ข้อหกครับ ก็คือความสะอาดของน้ำนะครับ การกินน้ำที่สกปรกเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย อายุเฉลี่ยหายไปถึงเจ็ดเดือน แล้วข้อสุดท้ายครับ การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยนะครับ จะทำให้อายุเฉลี่ยของเราเนี่ยหายไปถึงสี่เดือนนะครับ มาทวนกันอีกรอบครับ สาเหตุที่ทำให้อายุเฉลี่ยของเราเนี่ยลดลงนะครับ ข้อแรกครับ อาหารนะครับ ข้อสอง โรคมะเร็ง ข้อสาม สูบบุหรี่ ข้อสี่ มลพิษทางอากาศนะครับ ข้อห้าครับ สสารอนุภาคเล็กนะครับ พวกฝุ่นต่างๆนะครับ อ่า ข้อหกครับ ระดับความสะอาดของน้ำ แล้วก็ข้อเจ็ดครับ การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยครับ โอเคครับ สุดท้ายผมขอเสริมไว้นิดนึงแล้วกัน ก็คือเรื่องของ <coughs> วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีทางการแพทย์ในปัจจุบันนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะตอนนี้เนี่ยเรามาถึงจุดตัด ของสองอย่างละ ระหว่างอายุขัย กับ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าทุกวันนี้เนี่ย เมื่อผ่านไปปีนึงเนี่ย งานวิจัยต่างๆนะครับ การทำวิจัย การทำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย มันสามารถยืดอายุของเราเนี่ย เพิ่มขึ้น ได้หนึ่งปี ในทุกๆปี อันเนี้ยถ้าพูดในถ้าพูดง่ายๆคือในเชิงของการพลอตกราฟเนี่ย มันหมายความว่า ถ้าเรายังก้าวกระโดด ไปใน ความเร็วแบบนี้นะครับ ไปในทิศทางแบบนี้ตามกราฟแล้วเนี่ย ก็หมายความว่าเราเนี่ย เป็นอมตะไปเรียบร้อยแล้ว เพราะทุกปีที่คุณแก่ลงนะครับ ไอเรื่องของเทคโนโลยีทางเรื่องของทางด้านการยืดอายุขัยเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยมีอายุยืนขึ้นหนึ่งปี ฉะนั้นคุณจะไม่มีวันตายครับ คุณจะไม่มีวันตาย ลองมาแชร์ให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าณวันนี้เนี่ย มุมมองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง นะ ความความอมตะของเราเนี่ยมันเกิดจากการพัฒนาองค์ความรู้นะครับ สมัยก่อนเนี่ย เราจะเรียกธุรกิจพวกนี้ว่า healthcare นะครับการดูแลสุขภาพหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าคุณป่วย คุณเป็นอะไรคุณมีปัญหาอะไรคุณไปที่โรงพยาบาลคุณไปที่คลินิกนะครับไปที่สถาบันต่างๆเพื่อที่จะรักษาอาการป่วยอาการผิดปกติเหล่านั้นแต่ทุกวันนี้ครับธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่หรือธุรกิจที่มีอยู่แล้วเนี่ยที่ transform ตัวเองเนี่ยเขาจะเรียกตัวเองว่าเป็นธุรกิจ well-being นะครับก็คือการมีชีวิตที่มันที่มันดีอะนะครับมันต่างยังไงครับอันนี้มันเป็นการมองมุมกลับครับ เราจะไม่รอให้ปัญหามันเกิด แต่เราจะมีชีวิตที่ดีมีสุขภาพที่ดีนะครับเพื่อที่จะให้ปัญหาไม่เกิดเห็นไหมมันเป็นการแก้ปัญหาเชิงรุกอะคือ ธุรกิจแบบนี้มันจะมุ่งเน้นให้เราเนี่ยใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องป่วยครับโดยที่ไม่ต้องเจ็บไข้นะครับตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ เดี๋ยวนี้มันจะมีแกดเจ็ตต่างๆมากมายว่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์นะครับเป็นที่นอนอัจฉริยะ เป็นนู่นนี่นั่นที่มันสามารถวัด ค่าเฉลี่ยต่างๆของตัวคุณได้วัดชีพจรวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดความสามารถในการหลับขณะนอนนะครับมันจะรู้ทุกอย่าง ในชีวิตคุณ แล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้แหละไปประมวลผลด้วยปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะดังนั้นครับในอนาคตอันใกล้เนี่ย เมื่อคุณเนี่ย มีความเสี่ยงที่จะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะมีการแจ้งเตือนจากไอ้เครื่องมือพวกนี้และคุณสามารถจะแก้ไขปัญหานั้นน่ะได้ก่อนที่มันจะเกิดนะครับหรือมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะแต่ว่าคุณสามารถแก้ไขมันได้อย่างทันท่วงทีอย่างเช่นพวกโรคมะเร็งอย่างเงี้ยครับผมในอนาคตเนี่ยพอมันมี บางจุดที่มันเสี่ยงเนี่ย เราจะรู้ก่อนเลยแล้วเราก็สามารถจะฆ่าไอ้เนื้อร้ายตรงนั้นตั้งแต่มันยังเป็นแบบ จุดเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยทำให้มันไม่ลามนะครับ ในอนาคตเนี่ยนะมันก็คือเราแทบจะแบบ ผมเชื่อนะว่าเราแทบจะไม่ป่วยกันเลย เออหรือป่วยก็คือรู้ก่อนล่วงหน้าเลยอะแล้วเขาสามารถจัดการมันอย่างรวดเร็วเราจะไม่ได้แบบ ป่วยป่วยจะต้องเจ็บอะเออเราจะไม่ได้ป่วยจะต้องเจ็บในอนาคตเนาะแล้วเราจะแล้ว เราก็จะมีความรู้ในเรื่องของการ บริโภคนะครับมากขึ้นเรื่อยๆ อาหารที่ดีต้องกินยังไงนะครับ ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการ ทำอาหารออกมาเป็นเป็นแคปซูลก็ได้นะที่แบบว่ากินแค่แบบเช้ากลางวันเย็นหรือกินแค่วันละมื้อแล้วไอ้แคปซูลเนี่ยมันจะไปเสริมสร้าง มันจะให้สารอาหารแร่ธาตุต่างๆที่ร่างกายต้องการอ่ะคือเป็นแคปซูลที่ทุกคนกินเข้าไปแล้วสามารถแบบ โอ้โหมีภูมิต้านทานที่มันแบบว่าทำงานได้เต็มร้อยตลอดเวลานะครับก็เป็นไปได้นะทำให้เราห่างไกลจากความ ความป่วยขึ้นไปอีกในอีกแง่นึงที่เขาบอกว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาทำงานแทนเราแล้วเราจะมีเวลาว่างมากขึ้น ผมคิดว่าคนเราก็จะมีเวลา ดูแลตัวเองออกกำลังกายมากขึ้นเช่นกันนะครับแล้วก็เครียดน้อยลงด้วยนะโอเค และยังมี อ่า เทคโนโลยีในเชิงที่มันลึกเข้าไปอีกนะครับ ที่มัน ที่มันดูแบบ above ขึ้นไปอีกก็คือ เขาบอกว่ามันจะมีการตัดต่อพันธุกรรมนะ ทุกวันนี้ เขาบอกว่าถ้าเราสามารถตัดต่อเปลี่ยนแปลงดึงเข้าหรือดึงออก พันธุกรรมหรือยีนบางตัว ของมนุษย์ได้เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยมีอายุยืนขึ้น เออ มันเป็นการแค่แบบตัดต่อเอาอะไรบางอย่างออกไปอะครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถมีอายุยืนขึ้นไปอีกนะครับ และ สิ่งที่ได้รับความนิยมมากๆในปัจจุบันเนี่ยก็คือการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย เราจะเปลี่ยนอวัยวะเนี่ยโดยใช้อวัยวะจากจากคนเนาะ ซึ่ง บางทีอะเอามาเปลี่ยนอะมันก็เข้ากันไม่ได้อะ เพราะว่ามัน อาจจะเป็นเรื่องของกรุ๊ปเลือดด้วยความเข้ากันได้ทางทางอะไรต่างๆ มันค่อนข้างลึกนะผมขอไม่อธิบายกันผมผมรู้ไม่เยอะ แต่หมายถึงว่าการใช้อวัยวะของคนคนนึงมาเปลี่ยนให้คนคนนึงอะมันได้ผลแบบ แค่มันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ มันยังมี defect เกิดขึ้นเยอะอยู่ แต่ในอนาคตเนี่ย เขาจะมีเทคโนโลยีของพวก ทรี ดี Printing นะครับ การเพาะสเต็มเซลล์ต่างๆ ที่สามารถสร้างอวัยวะตัวนั้นอะที่ match กับตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราสามารถสั่งผลิตมันเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าเลย ลองมองในภาพว่าถ้ามนุษย์เราเนี่ย เป็นเหมือน รถยนต์ หรือหุ่นยนต์ก็ได้ เออ แล้วณวันหนึ่งถ้าอะไรอันนึงมันเสียไปอะแล้วเราสามารถเปลี่ยนมันได้เลยอะ อะไรเสียก็เปลี่ยน อะไรเสียก็เปลี่ยน อะไรเสียก็เปลี่ยนเนี่ย เราก็แทบจะเป็นอมตะเลยหรือเปล่าวะ ใช่ไหม เออ หัวใจเสียก็เปลี่ยน ปอดเสียก็เปลี่ยน ตับเสียก็เปลี่ยน สมองเสีย สมองเสื่อมก็เปลี่ยน หรือในอนาคตนะครับ เราอาจจะ เอาความทรงจำทุกอย่าง ที่อยู่ในสมองเนี่ย อัดใส่เข้าไปในไมโครชิปก็ได้ แล้วเอาไมโครชิปอันนั้นอะ ไปฝังไว้ใน ร่างกาย ที่สร้างขึ้นมา ร่างกายที่ไม่เน่าสลายนะครับ ตื่นมาแล้วก็เป็นเราคนเดิมที่มีความคิดเหมือนเรา ณวันเมื่อวานแหละ แต่ไปอยู่ในร่างกายที่มัน อยู่เหนือกาลเวลา เออ สามารถใช้ชีวิตได้โดยที่ ไม่มีวันตาย คุณจะตายก็ต่อเมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองอะ ตายเท่านั้นเอง ถึงจุดนั้นแล้วก็ผมสามารถพูดได้เลยนะว่านั่นแหละคือความเป็นอมตะที่มีความเป็นไปได้ แต่ผมก็ตั้งคำถามนึงกับ บุตรหมายตรงนั้นเหมือนกันนะว่าเมื่อวันหนึ่งที่เราไปถึงจุดนั้นแล้วอะ เราเนี่ยยังเป็นสิ่งมีชีวิต ที่เรียกว่ามนุษย์อยู่หรือเปล่า ขอบคุณที่ติดตามฟังกันจนจบนะครับ ก็หวังว่า อี พี นี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังเนี่ยไม่มากก็น้อย สำหรับ อี พี ถัดไปนะครับ ผมหรือคุณหนึ่งเนี่ยจะมาพูดในหัวข้ออะไรก็ขอให้ รับชมรับฟังรอติดตามกันนะครับ สามารถติดตามรายการของเรา ได้ในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Apple Podcast Podbean Spotify Anchor แล้วก็แพลตฟอร์มทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Blockdit สามารถเข้าไป คอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความมาทาง Inbox เพื่อพูดคุยกัน ก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมตู้ศิวัตรขอลาไปก่อน สวัสดีครับ